ซึ่งบอกได้เลยว่าเด็กไทยเก่งกันมากจริงๆเลยค่ะ ที่พวกเขาสามารถทำตามความฝันตัวเองได้สำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย ถ้าอยากรู้แล้วว่าเกิร์ลกรุ๊ปวงไหนอายุน้อยที่สุดไปดูกันได้เลยค่ะ เปิดมาด้วยอันดับที่ 3 ก่อนเลยดีกว่าค่ะ ก็ได้ตกเป็นของวาว่าสมาชิกวง bnk48 นั่นเองค่ะ เพราะเจ้าตัวนั้นเกิดวันที่ 11 สิงหาคม 2009 บอกได้เลยว่าจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆเลยค่ะ เรื่องความสามารถก็ปังสุดๆ จนทำให้เธอนั้นได้เดบิวต์ตั้งแต่อายุยังน้อย และทำให้แฟนๆเพลง T-POP ต่างเอ็นดูกับความน่ารักสดใสที่แสบซนของเธอกันค่ะ นอกจากนี้เธอยังได้แสดง performance สุดปังออกมาให้แฟนๆ ได้รู้สึกทึ่งกันตลอดเวลา เพราะว่าพัฒนาเร็วมากๆ จนทำให้ตอนนี้กลายเป็นเด็กสาวที่โตมาอย่างดีมีคุณภาพจริงๆเลยค่ะ ต่อมาอันดับที่ 2 ก็ได้ตกเป็นของเกรซสมาชิกวง mindy นั่นเองค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวนั้นเกิดวันที่ 19 พฤศจิกายน 2009 นั่นเองค่ะ เพราะว่าศักยภาพนั้นโดดเด่นและดึงดูดใจแฟนๆ ทุก performance ขนาดนี้ จนทำให้เธอนั้นได้ก้าวเข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกวง mindy และครองตำแหน่ง main dance มาได้อย่างที่คาดหวังไว้นั่นเองค่ะ นอกจากนี้เพลงของพวกเธอก็ได้ทำให้กลายเป็นที่รู้จักทั้งประเทศ เนื่องจากความแข็งแกร่งที่น่าดึงดูดอย่างเพลง Catch Me Blow by My รบกวนเธอทัก อย่ากระโตกกระตาก และเพลง Heart Cast นั่นเองค่ะ บอกได้เลยว่าเพลงของสาวๆวง mindy นั้นจะต้องเคยผ่านหูของแฟนๆ T-POP มาอย่างแน่นอน สุดท้ายอันดับที่ 1 ก็ได้ตกเป็นของยี่หวาสมาชิก SNS หรือ SugarNSpice นั่นเองค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวนั้นเกิดวันที่ 9 กันยายน ปี 2010 นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆเลยค่ะ เพราะว่าเธอนั้นเป็นลูกของโจ๊กโซคูลนั่นเอง และเธอมาจากค่าย Lit Entertainment ของโดมจารุวัฒน์ที่ได้ปั้นวง SNS ที่เดบิวต์เมื่อปี 2024 ที่แล้ว ทำเอาฮือฮากันหนักมาก เพราะว่าน้องยี่หวานั้นอายุยังน้อย แต่ความสามารถไม่น้อยจริงๆเลยค่ะ จิ๋วแต่แจ๋วของแท้ และเธอก็ยังเป็นสาย vocal ที่โชว์พลังเสียงออกมาได้อย่างสุดยอด จนทำให้ทุกคนต่างต้องหูเคลือบทองไปตามๆกัน